หนังสือเรื่อง กุญแจใจ ตอนที่ สิบสาม ถุงขยะ ในครั้งแรกที่เข้าอบรม จำได้ว่าวิทยากรพูดถึงร่างกายของเราว่า เป็นเพียงธาตุสี่เป็นของโลก ก็เห็นตามว่า เนื้อกระดูก ผม คือส่วนที่เป็นของแข็ง เป็นธาตุดิน เลือด น้ำเหลือง เป็นธาตุน้ำ ลมในท้อง เป็นธาตุลม ส่วนความอุ่น อุณหภูมิในตัวเราก็เป็นธาตุไฟ เมื่อตายไปก็เอาไปด้วยไม่ได้ ก็เข้าใจไปตามที่เคยได้ยินมา ตามความหมายต่างๆของคำเท่านั้น แต่ใจไม่ยอมรับ ก็ยังรักตัวเองแบบเดิมๆอยู่ดี เพราะไม่ได้เข้าใจด้วยการพิจารณาติตองด้วยปัญญาของตัวเอง เราทุกคนเกิดมากับร่างกายนี้ ร่างกายนี้ก็คือเรา เรารัก เราดูแลร่างกายของเราเป็นอย่างดี ยิ่งผู้หญิงด้วยแล้ว หลังอาบน้ำถูสบู่อย่างดี ก็ต้องมีการขัดนวดผิว ทาครีม เพื่อให้ผิวสวยไม่แห้งกร้าน แล้วยังต้องทาครีมกันแดด เพราะกลัวดำ เดี๋ยวจะไม่สวย ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำแบบนี้ทุกวัน มีบางคนที่ทุกข์ใจ เพราะเกิดมาไม่สวยเท่าพี่น้อง หรือเกิดมาพร้อมกับความพิการไม่สมประกอบ บางคนต้องสูญเสียอวัยวะ หรือเป็นโรคร้ายก็ทำใจไม่ได้ เพราะคิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ฉันได้เห็นโทษของการไม่เข้าใจความจริงเกี่ยวกับตัวเองแล้ว ทำให้เกิดความทุกข์ไปได้มากมาย ทำให้เห็นว่าฉันต้องทำความเข้าใจเสียเดี๋ยวนี้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ก่อนที่เหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นกับฉัน ขณะที่ออกไปเดินยันสวนสาธารณะใกล้ศูนย์เพาะชำเหมือนเคย ฉันเห็นถุงดำที่อัดแน่นไปด้วยขยะ วางอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ที่ฉันเดินผ่าน คาดว่าจะเป็นขยะจำพวกเศษอาหาร เพราะถึงแม้จะมัดปากถุงเสียแน่น แต่ก็ยังส่งกลิ่นเหม็นลอยมาเตะจมูกฉัน แถมยังมีน้ำขยะไหลออกมาจากก้นถุงเป็นทาง ใจก็ฉุกคิดว่า อุ๊ย ถุงขยะนี่เหมือนเราเลย เราก็คือถุงใส่อาหาร อาหารที่เรากินเข้าไปในวันละสามมื้อทุกๆวัน แล้วอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้มีอะไรบ้าง ข้าว ผัดผัก แกงจืด น้ำพริกหมูทอด ผลไม้ ขนมเค้ก มีทั้งที่เป็นพืชผักแล้วก็เนื้อสัตว์ นึกถึงที่มาของพืชผัก เห็นภาพชาวนาชาวสวน เอาเมล็ดหยอดลงในดิน ค่อยๆงอกจนเป็นต้นกล้า โตขึ้นเรื่อยๆ มีการใส่ปุ๋ย รดน้ำ มีแสงแดดที่พอเหมาะ อากาศที่ดี จนโตเต็มที่ พืชก็เป็นธาตุสี่ เพราะมันกินดิน น้ำ อากาศ และแสงแดดเป็นอาหาร นึกถึงที่มาของเนื้อสัตว์ เห็นภาพวัวกินหญ้าที่งอกจากดินเป็นอาหาร หมูกินลำ ลำก็มาจากต้นข้าว สัตว์ที่เรากินส่วนใหญ่ กินพืชเป็นอาหาร พืชเป็นธาตุสี่ เพราะมันกินน้ำ ดิน อากาศ และแสงแดดเป็นอาหาร เพราะฉะนั้น สัตว์กินพืช สัตว์ก็เป็นธาตุสี่ พืชผักและเนื้อสัตว์เป็นธาตุสี่ เราเป็นถุงใส่อาหาร เราก็เป็นธาตุสี่ พิจารณาเห็นแบบนี้ ทำให้ใจของฉันยอมรับความจริงที่ว่า ร่างกายเป็นธาตุสี่ได้มากขึ้น อาหารที่เรากิน ตอนที่ปรุงเสร็จใหม่ๆ ยังร้อนๆก็ดูน่ากิน แต่ถ้าทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมง เราก็ไม่อยากจะเอามากินแล้ว หาความน่ากินไม่ได้ เวลาเอาจานไปล้าง กวาดเศษอาหารทิ้งแล้ว ไขมันยังติดอยู่ที่จาน และในท้องเราล่ะ ลำไส้เราก็คงน่าเกลียดไม่ต่างกัน วันๆเรากินสารพัดอย่าง ทั้งของมันของคาวมากมาย ภาพท่อน้ำทิ้งหลังโรงอาหารที่เคยเห็นจนชินตา มีไขมันขาวๆเกาะเต็ม มีเศษก๋วยเตี๋ยว เศษกับข้าวปนอยู่ ส่งกลิ่นเน่าเหม็น น่าขยะแขยงมาก อาหารเหล่านั้นไม่น่ากินเหมือนตอนปรุงเสร็จใหม่ๆ จัดใส่จานอย่างดีมาให้เรา อาหารในกระเพาะเราก็มีสภาพไม่ต่างจากที่เห็น ลำไส้เราก็ไม่ต่างจากท่อน้ำทิ้ง เวลาเราเลอ อาเจียน หรือผายลม ก็เป็นตัวยืนยันอยู่แล้วว่า เราจะต้องปกปิด ทำในที่ลับตามมารยาท ส่วนน้ำที่ไหลเปื้อนพื้น ส่งกลิ่นเหม็น ก็มาจากส่วนที่บูดเน่า อาหารที่กินเข้าไปบางส่วนบูดเน่าอยู่ในตัวเรา ถึงเวลาก็ต้องถ่ายทิ้ง แต่เราซ่อนความจริงเอาไว้ โดยการทำธุระในห้องส้วม แล้วชักโครกทิ้งไป มีการกลบกลิ่นด้วยน้ำหอม ทำให้เราไม่คุ้นเคยกับความจริงแบบนี้ และยอมรับได้ยากว่า เราก็สกปรกไม่ต่างจากถุงขยะนั้น เมื่อร้อน เหงื่อออก มีกลิ่นตัวโชยออกมา ก็เป็นหลักฐานว่าร่างกายของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก แต่เราก็ต้องคิดหาวิธีกลบไว้ เวลาขึ้นรถเมล์ ถ้าคนข้างๆกลิ่นตัวแรง เราก็ไม่พอใจ เอานิ้วปิดจมูก รังเกียจ ดูซิว่าการปิดบัง ไม่รับรู้ความจริง ก็กลับสร้างทุกข์ให้กับเราได้ ทั้งๆที่เราก็ไม่ต่างจากเขา ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้เรามีโอกาสได้เห็นความจริงด้วยซ้ำ การที่เราเข้าใจผิดว่าร่างกายนี้เป็นของเรา ทำให้เราไม่มีความพอดีในการดูแลร่างกาย กินอาหารเกินความพอดี อะไรอร่อยก็กินเข้าไปเยอะๆ ฉันคิดต่อไปว่า เวลาเรากินอาหารเข้าไป ร่างกายทำงานเหมือนเครื่องย่อยอาหาร ถ้าเรากินมากเกินไป เครื่องจักรก็ต้องทำงานมาก เพราะฉะนั้น เครื่องมันก็จะเสื่อมเร็วขึ้น เหมือนคนที่ดื่มเหล้ามาก ตับเสีย ต้องเปลี่ยนตับ กินอาหารไม่ระวัง ไตเสีย ต้องถ่ายเลือด ทรมาน ถ้าหัวใจเสียล่ะ ถ้าสมองเสียล่ะ ที่เคยกินเพื่ออร่อย ยิ่งอร่อยยิ่งกินมากขึ้น เป็นการบั่นทอนเครื่องจักรเครื่องนี้เป็นอย่างมาก จึงบอกกับตัวเราว่า เราจะกินเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อถนอมเครื่องจักรนี้ไว้ใช้นานๆ แต่ถ้าเมื่อใดที่เครื่องจักรหมดสภาพ
เหมือนรถที่เราใช้จนเก่า ผุพังจนซ่อมไม่ได้ก็ต้องทิ้งไป ดังที่เคยเห็นตามสุสานรถเก่า ไม่เห็นมีเจ้าของรถคันไหน ดันทุรังตามไปนั่งอยู่ในซากรถเก่าที่หมดสภาพเลย รถเก่าก็ต้องทิ้ง แล้วไปซื้อรถใหม่ที่สมประกอบมาใช้งานแทน ก็เหมือนร่างกายเรา เมื่อไม่สมประกอบ อวัยวะหมดสภาพแล้ว จิตก็ต้องออกจากร่างเพื่อไปหาที่อยู่ใหม่เท่านั้นเอง ร่างเก่าก็เอาไปเผาบ้าง ฝังบ้าง สุดท้ายก็กลับเป็นดินเป็นปุ๋ย เป็นอาหารให้กับพืช เพื่อชีวิตอื่นๆได้อาศัยเป็นอาหารต่อไป เหมือนรถเก่า ยังเอาไปขายเป็นเศษเหล็กเพื่อถลุงเป็นเหล็กนำกลับมาใช้ได้อีก หมุนเวียนกันไปอย่างนี้ในโลกไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วเราจะไปยึดเอาร่างกายนี้ว่าเป็นของตัวตนของเราให้ใจต้องเดือดร้อนในภายหลังเพื่ออะไร รักษาไว้ชั่วคราวก็พอ อาหารกินไปมื้อละพัน ได้ใช้พลังงานในการทำงานถึงพันไหม เราลงทุนกับร่างกายของเรามากมายจนเกินพอดี เพราะไม่รู้ว่าในที่สุดก็ต้องคืนเขา แถมยังไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรอีกด้วย
ฉันเองขอใช้ร่างกายที่ดูแลอย่างดีมาโดยตลอดนี้ เป็นเครื่องมือพัฒนาใจที่กำลังเดินทางไปสู่จุดหมาย เป็นงานที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตนี้ จะได้คุ้มค่าที่ลงทุนไป ไม่อย่างนั้นถือว่าขาดทุนย่อยยับ การดูแลร่างกายภายนอก เมื่อเราอยู่ในเมืองตาหลิ่วแล้ว เราก็ต้องหลิ่วตาตาม สังคมเขาทำกันยังไง เราก็ทำไปอย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นที่รำคาญใจของคนรอบข้าง แต่จะทำด้วยความรู้อย่างพอเหมาะพอดี ไม่มากเกินไปอย่างที่เคย การป้อนความจริงให้ใจ เมื่อใจเห็นจริงตามความเป็นจริง ใจจะคลายยึดในร่างกายของเราได้บ้าง แต่เราก็ยังมีหน้าที่ดูแลร่างกายนี้ต่อไป เพราะความจริงที่ได้พบเป็นเรื่องของใจ เป็นความลับ ต้องไม่เผยแพร่ให้ใครได้รู้ค่ะ ทริป ขณะที่อ่านหรือฟัง ขอให้ท่านได้จินตนาการตามไปด้วย ให้เห็นภาพ จะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมให้สมจริงยิ่งขึ้น ก็ยิ่งดี หรือจะคิดต่อให้เกิดประโยชน์ตามนิสัยของท่านผู้อ่านแต่ละคนก็ทำได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองมากที่สุด